สวัสดีค่ะ อยู่กับเมเปิ้ลจากช่อง Maple Story นะ วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากกันเลย ใครที่บอกว่าอยากจะหารายได้ จะเป็นนักเรียนวัยทำงานเนี่ย มีเว็บไซต์ดีๆมาแนะนำเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท tutorfreelace ดอท ซี โอ นะ คือถ้าเป็นติวเตอร์เนี่ยข้อดีเลยหนึ่งคือคุณสามารถสร้างรายได้ที่ไหนก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วไม่ต้องเปลืองค่ารถด้วยนะ คือแบบอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานก็สามารถรับติวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถที่จะตั้งราคาได้ด้วยนะว่าตัวเองรับ rate เท่าไหร่นะคะ ว่างเมื่อไหร่คือติวได้เลยแบบรับงานได้ทั่วประเทศ แค่มีโน้ตบุ๊กก็สามารถสอนนักเรียนได้ คือสะดวกสบายมากๆเลยนะ ส่วนข้อดีของนักเรียน สามารถที่จะเข้าคอร์สเรียนได้เลยตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงวัยทำงาน เด็กๆวัยประถมวัยมัธยมก็ได้เหมือนกัน อยากเรียนคณิตศาสตร์ อยากติวเข้ามหาลัยดีๆอ่ะหรือว่าจะเป็นติวเข้าโรงเรียนดัง เขาก็จะมีแบบให้เลือกเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะคะอันดับแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์เขา ดับเบิลยู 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 ดอท tutorfreelace ดอท ซี โอ เสร็จเรียบร้อยจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะสมัครสมาชิกก็ตามขั้นตอนเขาเลย เดี๋ยวให้ดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อนุบาลก็จะมีภาษาจีนเอาศิลปะก็มี ชาวปัญญาสอบเข้าโรงเรียนดัง ถ้าวัยประถมก็จะมีภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น สังคม ติวสอบเข้ามหนึ่งนะคะ สอบเข้าโรงเรียนดัง มัธยมก็มีคณิตศาสตร์ ภาษาจีน ภาษาไทย ภาษาฝรั่งเศส สังคมศิลปะ อ๋อ ติวสอบเข้ามสี่ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีแคลคูลัส อู้อันนี้แบบเรียนยากมากเลยอะจำได้เลยสมัยก่อน เคมี สถิติการเงินเศรษฐศาสตร์อื่นๆก็มีนะคะ หรือว่ากฎหมายก็มีในมหาลัย ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปอะอย่างคนไปทำงานเนี่ย บางทีอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม อย่างบางที่ที่ทำงานอาจจะแบบเออเจ้านายเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติม ภาษาเยอรมัน ภาษาเกาหลี หรือบางคนบอกว่าต้องการที่จะแบบว่าเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างพวกงานถ่ายภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกัน ธุรกิจการตลาด โอ้โห สะดวกมากเลยอะทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้เข้าสู่ระบบกันก่อน สมัครสมาชิกที่เรียบร้อย หรือว่าจะเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook ก็ได้ เข้าสู่ระบบผ่าน Google ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน เสร็จเรียบร้อย อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะหาโปรไฟล์ติวเตอร์เองได้ เช่นอยากต้องการเรียนกับติวเตอร์ที่เขาจบจากธรรมศาสตร์มาจุฬามา เราสามารถเลือกเองได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไง ต้องการติวกี่ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ว่างวันไหนยังไง คือสามารถแชทคุยกับติวเตอร์ได้เลย โอเคค่ะ นี่เข้ามาแล้ว ก็ใส่รูปลงไปเรียบร้อยนะคะ เป็นรูปของเมเปิลเอง นี่สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวหรือประกาศหาติวเตอร์ก็ได้ เช่น อยากจะติวภาษาอังกฤษ สิบ ชั่วโมง ในราคา rate ชั่วโมงละ สี่ร้อย บาท อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะประกาศหาเอง หรือเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะ ข้อมูลติวเตอร์ต่างๆ พอเลื่อนลงมาในเว็บไซต์ค่ะ ก็จะเจอติวเตอร์แนะนำสามารถเลือกติวเตอร์ได้ก็จะมีใบหน้าของติวเตอร์ท่านนั้นๆอยู่นะ นี่ค่ะ ค้นหาติวเตอร์ก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูติวเตอร์กัน ก็จะขึ้นมา นี่เราสนใจ ติวเนื้อหาคณิตศาสตร์ม.ปลายที่สมบูรณ์แบบ เออ เราสนใจคนนี้เพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อชั่วโมง สมมตินะ อันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจสักสิบชั่วโมงเราก็คลิกเข้าไปได้เลย แชทคุยกับติวเตอร์ได้ นะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดข้อมูลต่างๆ จบที่ไหนอะไรยังไงประสบการณ์ในการสอน เราเลือกได้เอง คือนักเรียนก็เลือกได้ ติวเตอร์ก็สามารถค้นหานักเรียนได้ แล้วก็ทักเข้าไปแชทพูดคุยได้ อันนี้ทักไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะบอกว่าสนใจอยากเรียนคณิตศาสตร์ สนใจคอร์สสิบชั่วโมง ก็สามารถทำการนัดหมายพูดคุยได้ แล้วเวลาสอนนะคะ ติวเตอร์ก็ไม่มีอะไรเลย แค่มีโน้ตบุ๊ก จะสอนผ่านแบบพูดคุยกันแบบเห็นกล้องก็ได้ ติวเตอร์มีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ ส่วนนักเรียนเนี่ยวันไหนที่แบบไม่ได้มีโน้ตบุ๊ก ก็สามารถที่จะฟังติวเตอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตก็ได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในห้องกัน พอเราจ้างงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้ามาดูในห้องได้ ก็จะมีลูกศรตรงนี้นะคะ ข้างๆรูปเราแล้วก็คลิกเข้ามา นี่ค่ะ อยากจะคุยพูดคุยกัน อยากจะเข้าไปดูกระดานสอนในห้องสอนที่เป็นกระดานไวท์บอร์ด แล้วก็คลิกเข้าไปที่เข้าห้องติวออนไลน์ ปึ๊บ ก็จะมีปุ่มให้ดูนะคะ ว่าเอออยากจะแบบสอนผ่านกล้องไหม แล้วก็คลิกเข้าไปที่เข้าห้องเรียน นี่ค่ะ ก็จะเป็นไปแบบอัตโนมัติ จะมีกระดานไวท์บอร์ดต่างๆ ก็ทำการสอนได้เลย หรือจะพูดคุยโต้ตอบให้เห็นกล้องกับติวเตอร์ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ย สะดวกมาก การไหนที่แบบเราไม่ค่อย strong อ่ะ เราก็สามารถหาติวเตอร์ได้เอง แต่ว่านักเรียนจะต้องเติมเงินก่อนนะคะ ผ่านระบบ wallet คือเติมเงินให้ตัวเองเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นการจ้างงานติวเตอร์ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสอนครบก็จะเป็นการกดอนุมัติงานให้กับติวเตอร์ ติวเตอร์ท่านนั้นก็จะได้รับเงินไปนะ อันนี้เป็นระบบการทำงานของเว็บไซต์เว็บนี้ แล้วทุกครั้งที่เติมเงินเข้า wallet เนี่ย ก็จะได้รับโบนัส ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเกิดว่าน้องติวเตอร์กับคนนี้แล้วดีแล้วนะคะ ติวเตอร์ท่านนี้ดีปุ๊บ แนะนำเพื่อนมา ค่าแนะนำเนี่ยจะได้ด้วย สามร้อย wallet คือแบบคุ้มค่ามากมีค่าแนะนำด้วย ใครที่บอกว่าใช้งานยังไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไง เขาจะมีเจ้าหน้าที่ กำลังออนไลน์บอกนะคะ ใช้งานง่ายมาก ฝากไว้ด้วยเลยนะคะ ทั้งนักเรียนแล้วก็ติวเตอร์ค่ะสำหรับเว็บไซต์นี้หารายได้พิเศษได้ด้วย แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดอยากเป็นติวเตอร์สอนอะไรมีความถนัดด้านไหนก็สามารถลงโปรไฟล์ได้ คือไม่ได้แค่ลงโปรไฟล์อย่างเดียวฝากประวัติอย่างเดียวสามารถสอนทุกอย่างในนี้คือครบวงจรเลย คลิปนี้ยังไงก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Maple Story ด้วยนะคะละ